ของเราเนี่ยสะใจมากๆนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมา
นาฬิกานะคะ และยาวกันไปจนถึงในช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาของทุกๆวันนั่นเองค่ะ
อีกครั้งเจอกันอีกครั้งนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กัน ในงานมอเตอร์โชว์ชัยภูมิมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง
ค่ะนะคะ
นะครับผมอยู่ที่โรบินสันชัยภูมิ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับงานนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็
นี่ครับด้านหลังของผมตอนนี้ เดี๋ยว
นะคะถ้าคุณลูกค้าทันนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกกันในงานนี้ค่ะนะคะเราก็จะมีการจัดกันไปเรื่อยๆนะคะกับเสียงตอบรับหรือว่า feedback ที่ดีนะคะ
ในช่วงเย็นวันนี้นะครับผมเป็นพิธีเปิดงาน ชัยภูมิมอเตอร์โชว์นะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่า วันนี้ ไฮไลท์หรือว่า
เราก็จะจัดกันไปเรื่อยๆไว้เป็นครั้งที่ผ่านนะคะ
รถเด็ดๆค่ายไหนค่ายไหนนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ
เพื่อให้นะคะ สำหรับ
กลุ่มผู้ค้ายานยนต์ลูกพ่อแลซึ่งประกอบด้วยธุรกิจยานยนต์ในจังหวัดชัยภูมิจำนวน สิบสอง ราย ได้จับมือร่วมกันจัดมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจด้านยานยนต์และเศรษฐกิจภายในจังหวัดชัยภูมิ จึงเกิดเป็นที่มาของงานชัยภูมิมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกของจังหวัดชัยภูมิ งานที่ชาวชัยภูมิต้องห้ามพลาด บริเวณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาชัยภูมิเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิประธานเปิดงานชัยภูมิมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ โดยภายในงานมีทางด้านนายบรรยงเกตก้องชูชัย ตัวแทนจาก สิบสอง ผู้ประกอบการขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ จากความร่วมมือของบริษัทผู้ค้ายานยนต์ในกลุ่มผู้ค้ายานยนต์ลูกพ่อแล ได้แก่บริษัทชัยภูมิฮอนด้าคาร์จำกัดหรือฮอนด้าชัยภูมิ บริษัทโตโยต้าชัยภูมิ บริษัทตังปักโคราช บริษัทสำราญยนตการชัยภูมิจำกัด บริษัทมิตซูชัยภูมิจำกัด บริษัท เอ็ม จี ชัยภูมิ บริษัทนววาจิตสำราญออโต้จำกัด บริษัทเจริญออโต้กรุ๊ปจำกัดฟอร์ดชัยภูมิ บริษัทเจริญออโต้กรุ๊ปจำกัดมาสด้าชัยภูมิ บริษัทถาวรเทรดดิ้ง สองศูนย์หนึ่งเก้า จำกัด บริษัทอสกูตเตอร์ไบค์จำกัด หรือเวสป้าชัยภูมิ บริษัทเจริญฮอนด้าชัยภูมิจำกัด ซึ่งกลุ่มผู้ค้าทั้งหมดได้มีมติร่วมกันในการจัดงานชัยภูมิมอเตอร์โชว์มหกรรมยานยนต์เพื่อคนชัยภูมิครั้งที่หนึ่ง ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลา สิบเอ็ด วัน ซึ่งถือเป็นการจัดมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งแรกของจังหวัดชัยภูมิ โดยมีการจัดการแสดงรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆ อุปกรณ์ประดับยนต์ สถาบันการเงินบริษัทประกันภัยต่างๆ และโอท็อปทั้งหมดของจังหวัดชัยภูมิ พร้อมให้ข้อมูลสำหรับการเลือกซื้อ พร้อมด้วยการจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการตลาดรวมถึงให้ประชาชนชาวชัยภูมิได้มีโอกาสเลือกซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์และอุปกรณ์ประดับยนต์ได้ตรงตามความต้องการเงื่อนไขที่ดีที่สุดโดยการจัดงานในครั้งนี้ ทางกลุ่มยังมีกิจกรรมสำหรับผู้ลงทะเบียนภายในงานและผู้ที่จองรถภายในงานคือร่วมรุ้นรับ gift voucher รวมมูลค่ากว่า หกแสนหกหมื่น บาท พร้อมด้วยของรางวัลอื่นๆอีกกว่า หนึ่งพัน รางวัล รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจทางกลุ่มหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะช่วยฟื้นฟูธุรกิจเกี่ยวกับ ธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์และกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกภาคส่วนของจังหวัดชัยภูมิได้ ทั้งนี้ทางกลุ่มได้ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยของสุขภาพของผู้เข้าร่วมงานและทีมงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นสำคัญ จึงได้มีการจัดเตรียมความพร้อมสำหรับมาตรการการป้องกันที่รัดกุมและเข้มงวดสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ทางด้านสีสันในบรรยากาศการเปิดงานในวันแรกพบว่ามีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชมงานรวมถึงการเลือกดูโปรโมชั่นพิเศษสำหรับบริษัทยานยนต์ที่นำมาเสนอภายในงาน และที่ขาดไม่ได้นอกจากรถยนต์ที่นำมาจัดแสดงแล้วผู้เข้าชมงานจะได้พบกับพริตตี้สาวสวยที่มีความงามไม่แพ้กับรถยนต์อีกเช่นกัน สร้างสีสันและบรรยากาศความครึกครื้นในรูปแบบงานมอเตอร์โชว์ได้เป็นอย่างดี ครับและนี่ก็เป็นกิจกรรมในวันเปิดงานชัยภูมิมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในจังหวัดชัยภูมิ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของยานยนต์นะครับผมต้องการเข้ามาดูโปรโมชั่น เข้ามาดูนวัตกรรมใหม่ๆของยานยนต์ในจังหวัดชัยภูมิ ก็สามารถมาเที่ยวชมงานได้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมินะครับจะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบกันภายในงานครับ